สวัสดีค่ะเพื่อนพามาดูต้นมะเขือเทศ สองอาทิตย์เนี่ยเพิ่งขึ้นให้ สูงประมาณนิ้วหนึ่งเพื่อน ข้างหน้านี่ก็ หว่านเมล็ดพริกสามอาทิตย์แล้วยังไม่ขึ้นให้เลยเพื่อน รอลุ้นอีก ส่วนต้นนี้ก็มะเขือเทศเพื่อน อันนี้สามอันนี้สามอาทิตย์ สามสี่อาทิตย์ขึ้นมาขนาดนี้ละ กระถางนี่ก็เป็นกระถางโยเกิร์ตเพื่อน ดินก็ซื้อดินถุงเขามา ปลูกนะ เพราะว่าเขาดินฆ่าเชื้อแล้วอะ เราแค่เอาเมล็ดมะเขือเทศมาหว่านแล้วก็ฝังดินประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรนะเพื่อนเล็กนิดๆฝังนิดๆอย่าฝังให้มันลึกนะ แล้วก็จะเอาไปวางในห้องที่อุ่นๆเขาก็จะขึ้นมา ถ้าห้องอุ่นมากเขาก็จะขึ้นมาเร็วนะเพื่อน ต้นมะเขือเทศนี้ปลูกง่ายมากเลย เดี๋ยวพอต้นเขาโตหน่อยมีใบเหมือนกับใบแท้นะเพื่อน เราก็จะจับแยก แต่ตอนนี้มัน หนาวเนาะให้เขาอยู่ จับกลุ่มกันอย่างนี้แหละ เพราะว่าเขาเขาอยู่กันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้ได้นะเพื่อนต้นมะเขือเทศอ่ะ จนกว่าเราจะอากาศข้างนอกจะอุ่นนะเราค่อยจับแยกนะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนมาไปก่อนละ